แน่นๆรีวิวห้องที่ ibis นะคะ วันนี้เรามาดูคอนเสิร์ตพี่หนุ่ย On Fire อำพล On Fire จองมาในนามของ On Accor ก็ไม่จำเป็นต้องเช็คอินบ่ายสามนะคะ เช็คอินเวลาไหนก็ได้ ต้องเป็นสมาชิกของ On Accor ก่อนนะคะ เราก็ได้ห้องเตียงคู่เพราะเราไม่อยากรอ นี่ก็คือห้อง ขนาดพอดีไม่เล็กไม่ใหญ่ค่ะ ฟึบเข้ามา เจอห้องน้ำอยู่ขวามือนะคะ ห้องน้ำกระทัดรัดแต่ว่าก็ไม่ได้เล็ก คิดว่าพอดีค่ะ นี่ก็จะมีเครื่องอำนวยความสะดวกสะอาดมาก ตามมาตรฐานของ ibis มีครบหมดเลยค่ะแอนมีไดร์เป่าผม สวัสดีค่ะ มานะคะ ก็จะเจอทีวี ตรงนี้ก็จะกระทัดรัดเป็นตู้เก็บเสื้อผ้า แล้วก็เซฟค่ะ มีมินิบาร์เล็กๆ เป็นที่เป็นชา เป็นชา กาแฟ เก็บเสื้อผ้า ออกแบบใช้พื้นที่ได้คุ้มค่านะคะ ปิดเข้ามาก็จะมองไม่เห็น นี่ก็จะมีตู้เย็น ชั้นเก็บสัมภาระจะอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้คือ ibis Impact เมืองทอง ที่กรุงเทพค่ะ อันนี้คือวิวจากห้องของเรานะคะ จะมองเห็นคอสโมที่เป็นห้างนะคะ เราเลือกที่นี่เพราะใกล้กับ Impact Arena สะดวกในการไปดูคอนเสิร์ตของเราค่ะ วิวดีอยู่นะคะ กรุงเทพวันนี้อากาศ ก็ไม่ถึงกับร้อนมาก มองเห็นทางเชื่อมอยู่นะคะ นี่ก็คือ เตียงนอนของเรา มาตรฐานของ ibis นี่มองออกไป แอร์กำลังเย็นเลยค่ะ จบการรีวิวห้องของเรานะคะ ibis Impact